เบิ่งพี่น้อง ดูดหมดคืนสิใหญ่ส่ำนี่ล่ะ ค่ำปานใดก็บ่ขึ้นจากน้ำ เบิ่งดู ปิงกับควายข่อย เบิ่งดูบัดนี้ เอ้ย ปิงกินนม ปิงกินนม <laughs> คักบ่บัดนี้ ปิงกินนมพี่น้อง ดูดนมสองหัวเลย ค่ำปานใดก็บ่ขึ้นคอก เข้าคอกเข้าหลัก ยายพินก็ปล่อยเขามาเอง ตื่นขึ้นมา ยายพินเป็นผู้มาปล่อยยามมื้อเช้า บัดทีนี้เบิ่งดูปิง เว้ย พี่น้องเป็นตาย้านบ่ เฮ้ย เบิ่งดู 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 เอ้า ลูกบ่กินบ่ มาเธอมาสิได้กินบัดทีนี้ ข้อยย้านอีหลี เฮ็ดจั่งใดน้อ ข้อยคือย้านแท้น้อ คำว่าย้านพี่น้องเข้าใจบ่ มันขนคิงลุก มันบายบ่ได้ผู้ใดหั้น คำว่าย้านนี่พี่น้อง คำว่าย้าน เอ้ย ว่ามากก็ย้าน ข้อยคือย้านอีปิงมื่นหัวนอกพื้นสลบพุ้นเด้ อันนี้ก็ต้องซอยควายเด้เนาะ ต้องซอยควายเฮาก่อน เหลียวซ้ายเหลียวขวา เหลียวขวาเหลียวซ้าย ก็บ่มีไผมาซอยแต่แล้วบัดนี้ เฮาต้องเฮ็ดเอาเอง โอ้ ข้อยคือย้านแท้พี่น้อง ล่ะ บอกแล้วว่าให้ขึ้นตะเว็น ให้ขึ้นตะเว็น ค่ำมาจั่งขึ้นก็บ่เห็นตัวนี้ บ่เห็นจนขอนขี้แก้ง มึงดู จนขอนขี้แก้ง จั่งเห็นเด้ มันก็สิกินอิ่มกินเต็มมาคักอยู่ดอก บ่ต้องย้านดอกพินเอ้ย เจ้าก็บ่ต้องย้านดอก เจ้าย้านอีหยังกะด้อยาย อันนี้ก็ได้ ย้านอีหลีเด้พี่น้อง ปิงมันก็อิ่มแล้วนะแหม เลือดควายก็ได้ นั่น เอาให้มันเกี่ยวไม้ข่อยเนี่ย นี่ปิงกินนมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู โอ้ ดึงบ่ได้พี่น้อง ดึงแบบใดวะ เนาะ ต้องเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวเนาะ มันจั่งสิออก มันบ่ออกง่ายๆเด้อ มันอิ่มมาละวะ กินอยู่เบิดคืนจั่งไง มื่นตุลุยตุลุยอยู่ กินหญ้าก็กินไป แม่จะเอาปิงออกให้ก่อนนี่ เนี่ย เถาะ นั่น เป็นจั่งใดบัดทีนี้นั่น มือบ่ว่างก็ใส่มืออย่างอื่นตัวเนาะพี่น้อง โว้ พู้น เป็นตาย้านบ่พวกเจ้า เพิ่นอิ่มเพิ่นเต็ม เอา สำหรับคลิปนี้และนี่ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่รับชม พี่น้อง สวัสดีค่ะ